มีกี่ตี้ครับตี้หนึ่ง
ตีตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับวิ่งหาของเลย ทำไมผมลงทีไรผมเปิดกล่องไม่ได้อาวุธเลย ตวงนี่แม่งสุดยอด
ถ้าพูดถึงดวงเราน่าจะพอกันนะ
私に追いつけるかしら。
ผมผลักให้แล้วตัวหนึงมาหน่อยมาหน่อยมาตรงผมหน่อย สองตัวครับ
อืมเดี๋ยวรีบไป ตัวนี้ก็เจออีกหนึ่ง
จะตายแล้วตัวหนึ่งจะตายแล้วตัวหนึ่ง ตายหนึ่งครับ จะได้
ต่อให้แล้วต่อละ
魅了してあげましょう。
ตายสอง
สวยครับมันเกิดครับมันเกิดครับระวังนะ
ตัดแล้วครับอย่างเงี้ยแหละ น่าตายนะ ตาย ไม่เกิดนะเพิ่มเกิดยันนะ
に限って鎧が見つからないとは。
ผมผ่านนะ
โอ้ย
この程度の傷、
เป็นเงาม่วงนะครับรอบนี้
โอ้ย
もうちょっと。
อุ้ย แม่งเอ้ยมาเลงกูอีก
必ず助けてやる。
ทำไป ไม่มีเกาะ
これで使えるぞ。
มามามาหลังมาหลังมา เห็นเพื่อนไหมตัวไฟอ่ะ
バテてきたんじゃないか。休んだらどうだ。
ผมโดนตัวต่อมี
ผมช่วยแล้ว
ยกละ ไปฮะ เอาไอติคนละเอฟนะอันนี้ เจอไหม
มันกดกลับไป
เกี่ยวแล้วครับ
いいぜ。
ได้ปะ ตัดละ เก็บมาติดเลย ก่อนนิดหนึ่งครับตรงพี่จอยบอยมีคนไหม
ไม่ครับ
น่าจะหมดแล้วงั้นหมดแล้วมั้งครับ
よし。
安心して。鎧回復を使ったわ。
これで安心だな。
เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรฟาร์มแล้ว
เลี่ยงนะครับ
この位置にしま
ไป
ไปต่อ
しょう。
ตรงนู้นก็ได้
กันดีกว่าไป
きっとあそこね。女の勘ってやつよ。
ข้างบน ตัวอะไรบ้าง
หนิงไหม ช่วยให้ผมมองแค่ว่าดูว่ามีหนิงไหม
ใคร ใครกับตัวอะไรว่าตัวเย็นๆ
ใส่คุโรมิ
คุโรมิเหรอปัญหาคุโรมิ
เอาคุณลุงนี้ก่อน
เอาคุโรมิกัน
あなた。いや、私に追いつけるかしら。
ซ้ำได้ รู้มีก่อนไหม
คุรุมิคุรุมิคุรุมิก่อน
ผมดึงไว้ตัวนึง เอาเลยแล้วกัน หึมันหลุดได้ไง
อุ้ย
これで安心だな。
มาตอนนี้ไปปั๊มก่อนนะครับมันแท้สิ
ใช่ใช่ผมออกไม่ได้
安心して。鎧回復を使ったわ。
โอ้ผมตายกับคนแรกเลย
救助方法を考え中よ。
ปิดไม่ได้อ่ะปิดคุรุมิไม่ได้
ありがとうね。
คุรุมิจะตายแล้วน่ะ
あそこで報酬がもらえる。
まだリカット中だ。
ต้องปั๊ม
すっかり焦っちまった。
ถอยก่อนก็ได้ไฟถอยก่อนครับ
大したことないわ。
これで安心だな。
โอเค
きっとあそこね。女の勘ってやつよ。
終わりなき大厄災が来るだろう。
奴らが魂を捧げる番よ。
เอาใช้ก่อนเอาใส่ก่อนใส่จะตายแล้ว
いつも準備を怠らないことよ。
もう機会がないぞ。
ตายหนึ่งสวย
兄ちゃんが家に連れて帰る。
มาช่วยลุงสวยครับสวย
どの女と思わないことね。
ดับทาชิ
เขาน่าจะเขาน่าจะงงอ่ะเอ้ยไม่พลิกอยู่พลิกเฉยเลย
เกมพลิกได้
ต้องขอบคุณจังหวะที่ได้ปั๊มนั่นแหละ
普通に満ちた顔で
ありがとうね。
震えおののけ。
ก็จริง
ไม่งั้นผมก็เดี้ยงเหมือนกัน
あそこで報酬もらえるわ。
เราได้จังหวะปั๊ม
โอเค
นี่คุณมี่เนี่ยตีนี้เอาของออกมัน คุณมี่ก่อนใบเลยครับใบเลยใบเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ที่ติดที่ติดเกี่ยวแล้ว
อาร์ตตก
สวย
เอาไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอามัน
ไปแกงกลับไป
เอา
เอาเอฟให้
ไม่เป็นไร
そうかい。
เฮ้ยจิ้งจอกมา
วิ่งโดนแฮร์รี่
ที่ไหนวะไอ้เหี้ยจิ้งจอก
อยู่แล้วอยู่แล้วเราต้องออกนะออกเงิน
เล่นได้นะจริงๆอ่ะ
準備を怠らないこと。
เติมด้วยก่อนถ้าไม่
ถ้าไม่ได้ก็ออกก็ได้เอาถ้าไม่ได้ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
ได้เลยมีจิ้งจอกตัวเดียว มาเติร์ด
ต้องเติมให้เต็มเลยนะ
これで安心だな。
โอ้ยเหี้ยโดนเด้ง ไปไหนแล้วจ๊ะ
จิ้งจอกมาเติร์ดเอามัน ทับ
อุ้ยแพรรี่ไม่ได้ไอสัตว์เอ้ยของม่วงเอามาหน่อยดิเจน้ำ
今、救助方法を考え中よ。
สวยเจน้ำจะตายแล้วมันเปิดติ
ไปยา
เอาดีที่ไม่โดน ไอ้เหี้ยนั่นตีเดียวกัน ให้มันใช้ skill ให้หมดก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพิ่ง
準備を怠らないことよ。
ผมเล็งไกล
เล่นเล่นหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วทากระดาษ ทากระดาษหมดแล้วเล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลย สวยอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
โดนโดนโดน ใส่เอฟอ่ะ
ไปเก็บ E ได้นะไปเก็บ E ได้นะไปเก็บ E ได้นะดอกไม้อะ
宝探しだけの女と思え
สวย มีตังค์ชุบไหมมีตังค์ชุบไหม
น่าจะมีครับเดี๋ยวเก็บสะสมนี่แหละ
20,000ซื้อเลย
ข้างหลังข้างหลัง
ハント開始。
ข้างหลังขวามือใกล้สุด
ตอนนี้หยิบของเท่าที่หยิบได้ก่อน ขวามือใกล้สุด กำลังไป
ผมรอชุด
มีหรือเปล่าอ่ะวงแค่เล็กแค่เนี้ยถ้าไม่มีก็ต้องเล่นอะ
เงิน
เดี๋ยวลองไปดูก่อนก็ได้เพราะว่าเรามี
暗闇は満ち
buff อยู่อ่ะไม่น่าจะโดนแรง
ได้
ไป อย่าลืมเก็บสลิงด้วยนะครับนายไม่มีสลิงนะ
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวไปหาตามศพนะครับรีบมาชุบก่อน <laughs> รีบมาชุบก่อน
วิธีนี้เงาคู่ทองมีใครเก็บไหม
この程度の傷。
กระบอง
สกายพิล่าเหรอ อาจเหลืออะไรไหมเรา ยาเยอะ สลิงน่าครบละ
นี่ตรงที่แอบเก็บชอบน้อยนะ
ตัวไหนเอ่ย
ลุงให้อยู่นี่ ใครยังไม่มี
ด้านหลังด้านหลังครับตรงนี้ตรง
ผมยังมีดูไม่เอา
敵の手配をするわ。
ต้นไม้หนึ่งอัน นี่นี่เห็นนะหลบอยู่นั้นหลบนะนี่นี่ข้างๆเลย
สลิงโดน
私に追いつけるかしら。
敵に隙を見せるな。
สวยครับสวยได้แล้ว
このぐらい朝飯前だ。
暗闇は
มีอีกมีอีกมีอีกเห็นไหมมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ไปสองไปสองไปสอง
いつも準備を怠らないことよ。
นะรอนะครับเดินกลับนะ
ไปให้ไปให้ไปให้
医者は人を助けることですよ。
กลับร่างเดิมแล้ว ตาย
魅了させてあげましょう。
すべてが破壊されるの
เตะแล้วครับ
ไป
をとくと見よ。
いつも準備を怠らないことよ。
น่าจะเสร็จ
これで使えるぞ。
ต้นลุมสอง
ใช้ได้ เอาไปให้เอาหน่อย จะลงตัวไหนก่อน
นี่แหละ
ที่นี่บ้าน
ไปหนึ่ง
เอาเลยนะครับตามแดงเอาเลย
いつも準備を怠らないことよ。
เดี๋ยวเติมเลือดก่อนนะ เตะ
安心して。鎧回復を使ったわ。
ありがとうね、どう在線。
สรุปสอง
私で報酬がもらえるよ。
やはり赤色が
ตายครับสวย
อืม
一番だわ。
ถ้าชอบนี้ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
โอ้ยได้ที่หนึ่งได้ไงวะ
ยังเดือด
เฮ้ยได้ฟีนิกซ์ด้วยปะเนี่ย
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
<laughs> ใช่ครับใช่
เฮ้ยสวย มาดูกันว่า